วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีทั้งเพจ Facebook และทางช่อง YouTube นะครับวันนี้พรรธน์พลจะพาท่านผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับเหนือสุดแดนสยามเพื่อจะพาท่านผู้ชมไปดูเจ้ากวางน้อยรถ เกี่ยวข้าวฉบับครอบครัวนะครับผมเคยลงคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ของ เกษตรกรนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปชมผมคิดว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เข้าไปรับชมแล้วอาจจะถูกอกถูกใจอยากจะได้ไว้ใช้สักคันหนึ่งนะฮะบอกเลยว่าราคาเนี้ยคุ้มนะฮะราคานี้คุ้มจริงๆครับผู้ชม รถคันนี้ซื้อมาในราคา 55,000 บาท รวมค่าขนส่งอีก 5,000 บาทก็เป็น 60,000 บาทนะครับซื้อมาเมื่อปีที่แล้วตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันด้วย วันหนึ่งถึงแม้ว่าจะเกี่ยวข้าวได้น้อยแต่ ต้นทุนเราก็น้อยไปด้วยนั่นก็คือค่าน้ำมันรถนะฮะค่าน้ำมันรถคันนี้หมดไปเพียงแค่300กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับแต่เกี่ยวข้าวได้วันละ5ไร่ รับจ้างเดี๋ยวนี้ตอนนี้วันนี้ไร่ละ650 บาทที่กำลังเกี่ยวอยู่ในขณะนี้นะฮะไร่ละ650 บาท5ไร่ก็65 30นะฮะถ้าผมจะคิดเป็น ตัวเงินให้ชมให้ฟังนะก็คือ6ไร่ก็ไร่ละ600 650 65 30 3,000แล้วก็เศษอีกก็ประมาณตก 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 กว่าบาทนี่ก็ หักค่าน้ำมันไปแล้วก็ประมาณสัก เหลือเฉลี่ยเลยประมาณ 2,800 นะฮะ ที่นี่นะไร่เนี้ยที่กำลังเกี่ยวอยู่นะ หมดไป300 กว่าบาทเหลือต้นทุนอยู่ที่ 2,800 วันละนะฮะเฉลี่ยวันละแล้วก็ ตอนนี้ก็คือรถคู่แข่งก็คือรถใหญ่เขาก็มีงานเยอะ เพราะฉะนั้นชาวนาร้อนก็ต้องมานะฮะถึงแม้เราจะช้าหรือว่า จะลำบากนิดนึงนะฮะแต่ก็ได้ดีข้าวแทบจะไม่มีตกเลยนะครับถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยข้าวตกเสียดายนะฮะอย่าง ที่ชมอยู่ทุกตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมกันถ้าท่านใดที่ชมแล้วอยากจะได้ไว้ใช้สักคันหนึ่งติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ของผมได้ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ประสานงานให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าและเพจ Facebook ของพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับท่านผู้ชม ไป